สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิว สั้นๆนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงยังใช้เจ้าตัว Galaxy Samsung S20 Plus นะครับเป็นเครื่องหลักนะครับและก็ยังไม่อัปเกรดไปเจ้าตัว S21 Series นะครับหรือว่า เจ้าตัวอัปเกรดของตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเจ้าตัว S21 Plus นะครับทำไมผมถึงไม่อัปเกรดไปนะครับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น 5 เหตุผลละกันนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยยังอยากจะใช้เจ้าตัว Galaxy S20 Plus อยู่นะครับเรามาเริ่มต้นนะครับกันด้วยข้อแรกเลยนะครับข้อแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนกันนะครับก็คือ Micro SD card นะครับ ตัว Micro SD card ตัวนี้เนี่ยถามว่าสำคัญกับชีวิตไหมเนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใช้ กล้องนะครับถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปมาเนี่ยแล้วก็อยากจะ ใส่เข้าไปในมือถือเลยเนี่ยนะครับก็ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามือถือเนี่ยมีการรองรับเจ้าตัว micro SD card แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว S21 Series ทั้งหมดนะครับ ตัด เจ้าตัว micro SD card ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เวลาที่จะทำงานเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากขึ้นคือมันไม่ใช่ว่า ทำงานไม่ได้นะครับมันก็ทำงานได้แต่ว่าถามมันก็จะเหมือนยุ่งยากไปอีก step หนึ่งอะนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ย S22 นี่อยากจะให้เอากลับมาเหมือนกันนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยที่ทำให้ผมเนี่ย ตัดสินใจยังอยู่กับ Samsung Galaxy S20 Plus ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของระบบกล้องเพราะว่าระบบกล้องเนี่ย มันไม่ได้แตกต่างนะครับจากเจ้าตัว S21 Plus สักเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว 20 Plus ตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ผมต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับเป็นเครื่อง Snapdragon ของเกาหลีนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะได้ RAM 12 กิก แล้วก็ ROM เนี่ย256 กิกะไบต์นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะขยับไป มันเหมือน body เดิมแต่ว่าเปลี่ยนชิปด้านในเนี่ยมันก็ต้องคิด คิดแล้วคิดอีกอะว่ามันคุ้มค่าไหมเพราะว่าในราคาที่พอในราคาที่สูงกว่าแล้วก็ได้ ของที่น้อยกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเราจะมาคุยในเรื่องของข้อที่3เลยนะครับข้อที่3เนี่ย ที่ผมรู้สึกว่า มันไม่สมควรค่ากับการอัปเดตอะนะครับก็คือ เจ้าตัวด้านการดีไซน์นะครับ การดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวขอเช็ดนิดนึงนะครับ คือการดีไซน์ด้านหน้าของกล้อง Samsung เนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นแนวเป็นเหมือนกันหมดเลย นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยครับ เป็น Center Punch Hole อยู่ตรงกลางนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการอัปเดต มันอัปไปแล้วเนี่ยมันก็ยังได้หน้าตาเหมือนเดิมอ่ะคือสิ่งที่ทุกคนรอคอยเนี่ยผมเชื่อว่าที่อยากจะได้กันเนี่ยนะครับ ก็คือ อยากจะได้การ กล้องที่ซ่อนอยู่ใต้จอนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Samsung เองเนี่ยก็ เหมือนใส่ใจ นะครับ เจ้าตัวพวกมือถือธรรมดาแบบนี้น้อยลงนะครับ เพราะว่าเขาจะไปให้ความสำคัญกับมือถือรุ่นฝาพับ หรือว่ามือถือพับได้นะครับ หรือว่า under เป็นกระจกพับได้นะครับของทาง Samsung ของเขาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่ จะโปรโมตตรงนั้นแล้วก็ขาย นะครับให้กับบริษัทอื่นๆนะครับ อย่างพวก Xiaomi นะครับ Oppo ต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ก็มาซื้อจากเขาไปเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดก็เป็น Google นะครับที่อยากจะได้มือถือฝาพับนะครับ ก็ต้องมาซื้อ ธุรกิจซื้อเทคโนโลยีนะครับจากทาง Samsung เขาไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมเนี่ยยัง คิดว่ามันไม่ควรที่จะต้องอัปเกรดนะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่4เนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ย สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ซื้อมือถือบ่อยนะครับ คือผมเองเนี่ยซื้อมือถือบ่อย แล้วก็ เปลี่ยนไม่บ่อยด้วยไง ฉะนั้นดังนั้นคือมือถือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่า ข้อที่ 4 ที่สำคัญที่ผมบอกเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Galaxy S21 Series ทุกรุ่นนะครับ ไม่มี หัวชาร์จ นะครับ คือเราซื้อปุ๊บเนี่ยเราได้สายชาร์จแน่นอน แต่ว่าสายชาร์จแล้วเนี่ยจะเอาไปเสียบกับอะไร นะครับ ดังนั้นเนี่ย พวกรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ อย่าง Samsung S20 Plus S20 หรือว่าไม่ว่าจะเป็น S10 Plus เนี่ย พวกนั้นเนี่ยเขายังแถมทุกอย่างมาให้อยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้เปลี่ยนมือถือบ่อยๆเนี่ย แล้วจะต้องมานั่งซื้อพวกหัวชาร์จใหม่เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ค่อยที่จะ แฟร์กับผู้บริโภคนะครับ สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน แต่ว่า ก็ไม่ได้อยากจะพูดตรงนี้ เพราะว่าผมเชื่อว่ามีคนพูดกันไปเยอะมากแล้วนะครับ ในเรื่องของการที่ ทำไม ได้เทคโนโลยีใหม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ของแถมที่เยอะขึ้น กลายเป็นว่าโดนตัดของแถมออกไปทั้งที่ คือผมขอพูดนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าแรกๆเนี่ยซัมซุงเองเนี่ยเป็นเจ้า แห่งการที่แถมไม่ว่าจะเป็นมีรูหูฟังมาให้เรานะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว IR Blaster คนที่ใช้ Samsung มานานเนี่ยจะรู้ว่า IR Blaster คืออะไรนะครับสำหรับคนที่หลังๆที่มาใช้เนี่ยจะไม่รู้แล้วนะครับ IR Blaster เนี่ยคือมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับของมือถือ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนช่องมือถือเปลี่ยนช่องทีวีเปลี่ยนรีโมทแอร์นะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิแอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ เจ้าตัว รีโมทธรรมดาแล้วนะครับ คือเราสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยเป็นรีโมทได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยแล้ว Samsung เองเนี่ยเขาก็ยังตัดตรงนั้นทิ้งนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมากๆ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยคือ เทคโนโลยีมันก็ต้องพัฒนาต่อไป เราก็ยังต้องพัฒนาต่อไปถูกไหม นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จบไปในข้อ 4 ข้อสุดท้าย ที่ผมคิดว่ามันยังไม่ควรอัปเกรดเลยเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยถ้าเกิดว่าจะอัปเกรดจริงๆเนี่ยจะอัพไปเป็น Snapdragon เหมือนกันนะครับ แต่ว่า Snapdragon 888 ในรอบนี้เนี่ย ทั้งในตัวของ S21 แล้วก็ S21 Plus แล้วก็ S21 Ultra เนี่ย ยังมีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย การที่จะอัปเกรดจากเจ้าตัว Snapdragon 865 ที่ใช้ดีมากๆ แล้วตอนนี้เนี่ยแบตอึดมากๆนะครับ ไปใช้มือถือ Snapdragon 888 ที่ยังมีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่เนี่ย มันใช่เรื่องหรือเปล่านี่อันนี้คือส่วนตัวผมเองนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาเหมือนเล่าสู่กันฟังมากกว่า และก็ตัวนี้ของผมเนี่ย พอเป็นชิป Snapdragon 865 เนี่ยยังรองรับ 5G ด้วยนะครับ ดังนั้น ใช้ต่อได้ยาวๆในอนาคตแล้วก็ตอนนี้เนี่ย เครื่องเกาหลีตัวนี้เนี่ยก็รองรับ 5G ในไทย ในบางเครือข่ายแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ก็ถือเผื่อคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาซื้อมือถืออยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะอัพจริงๆเนี่ยก็อยากจะ ถ้าต้องลองอัพจริงๆนะก็จะไปลอง คงไม่ใช่ S21 Plus นะครับ คงจะกระโดดไป 21 Ultra เลยนะครับ เพราะว่าในเรื่องของกล้องนะครับ ส่วนคนที่สนใจคิดว่า ผมควรจะอัปเกรดไปเป็นตัว S21 Ultra เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ เผื่อผมจะอัพไปแล้วก็มาทำรีวิว แบบ in depth ให้กับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.